สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพุธตี้ 23 กุมภาพันธ์ 2565 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมากั๋นก่อนนะเจ้า ตะวันนี้ตี้ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นเถิงหนาวในต๋อนเจ๊า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 27 ถึง 33 องศาเซลเซียสเจ้า โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 33.3 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ๊านี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นเถิงหนาว โดยทางภาคเหนือต๋อนบนวัดได้ 14 ถึง 20 องศาเซลเซียส ภาคเหนือต๋อนล่างวัดได้ 17 ถึง 20 องศาเซลเซียส และในเจ๊านี้อุณหภูมิต่ำสุดของภาควัดได้ 14.5 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า เฮามาดูรายงานอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยเจ๊านี้เจ้า บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยตี้สถานีเกษตรหลวงอ่างขางวัดได้ 8.5 องศาเซลเซียส ตี้ยอดดอยอินทนนท์วัดได้ 5.2 องศาเซลเซียสเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นก๋ำลังค่อนข้างแฮงจากประเทศจีนอีกระลอกนึ่ง แผ่ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อประเทศไทยต๋อนบนมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสเจ้า โดยทางภาคเหนือมีอากาศเย็นเถิงหนาวเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบนมีอากาศเย็นเถิงหนาวในต๋อนเจ๊า และมีอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนตกเล็กน้อยเป๋นบางแห่งเจ้า ส่วนมากบริเวณจังหวัดเจียงฮายและเจียงใหม่ อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสเจ้า ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียสเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนล่างมีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียสเจ้า สุดท้ายนี้บริเวณภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน